ปี 2554 เป็นปีที่ศูนย์คุณธรรมเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน ก้าวสู่การเป็นองค์การมหาชน จัดรูปแบบการบริหารจัดการใหม่ เพิ่มความอิสระคล่องตัว เพื่อสานต่อภารกิจการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม บนฐานความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่จุดเริ่ม นับแต่ผลงานวิจัยคุณลักษณะและกระบวนการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมใน 10 ประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีศึกษาจากประเทศไต้หวัน เผยแพร่ออกสู่สาธารณะในปี 2548 ได้จุดประกายความคิดและก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามมาในหลายพื้นที่ของสังคมไทย เมื่อศูนย์คุณธรรมจัดกระบวนการเชิญชวนกลุ่มผู้นำทางสังคม ตั้งแต่ผู้บริหารจากภาครัฐและภาคเอกชน นักการศึกษา พระสงฆ์ ผู้นำชุมชน ผู้นำเยาวชน อาสาสมัครเพื่อสังคมและสื่อมวลชน ไปเรียนรู้ดูงานที่มูลนิธิพุทธฉือจี้ จากนั้นหลายคนจากหลายองค์กรเริ่มนำแนวคิดการนำพุทธธรรมมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสังคมมาปรับใช้ ผ่านการทำงานจิตอาสาในรูปแบบต่างๆ เกิดเป็นนวัตกรรมด้านคุณธรรมขึ้นมากมายในหลายพื้นที่ ทั้งกระบวนการจิตอาสาในองค์กร โรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชน และกระบวนการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชน เกิดเครือข่ายคุณธรรมความดี แตกหน่อต่อขยาย และยิ่งเติบโตงอกงามยิ่งขึ้น เมื่อมีการสกัดองค์ความรู้ ถอดบทเรียนออกมาสร้างหลักสูตร พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมหลากหลาย นำกลับไปขยายวงการเรียนรู้ภายในเครือข่าย พร้อมไปกับสื่อสารเผยแพร่ออกสู่สาธารณะในวงกว้าง นี่คือตัวอย่างหนึ่งของกระบวนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ข้อแรกของศูนย์คุณธรรม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่เป็นแหล่งกลางในการพัฒนาความรู้และนวัตกรรมด้านคุณธรรม ศูนย์คุณธรรมจึงดำเนินยุทธศาสตร์2ด้าน ซึ่งเชื่อมโยงและสนับสนุนซึ่งกันและกัน คือการจัดการความรู้เชิงคุณธรรมแบบครบวงจร เริ่มยุทธศาสตร์แรกด้วยการวิจัย รวบรวม สกัดเอาองค์ความรู้แจ้งชัดจากตัวอย่างความสำเร็จ แล้วนำไปขับเคลื่อนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันท่ามกลางการปฏิบัติขึ้นในเครือข่าย ตามยุทธศาสตร์ที่2เกิดบทเรียนเกิดนวัตกรรมใหม่ ยกระดับขึ้นพร้อมกับความมั่นคงเข้มแข็งของเครือข่าย เป็นทุนเป็นฐานรองรับการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมคุณธรรม แผ่ขยายก้าวหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ที่โรงเรียนบางมูลนาก ศูนย์คุณธรรมสนับสนุนให้เกิดกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ โดยนำหลักสูตรพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมมาเป็นแก่นแกน สร้างการเรียนรู้ร่วมกันของทุกฝ่าย ทั้งเด็ก คณะครู ผู้บริหารและชุมชน เกิดความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนโรงเรียนที่นักเรียนมีปัญหาเชิงพฤติกรรม กลายเป็นโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมต้นแบบ และยกระดับขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายผลการเรียนรู้ออกไปสู่เครือข่าย คือบางมูลนากโมเดล หนึ่งในนวัตกรรมหลากหลาย ซึ่งศูนย์คุณธรรมได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ 19 เขตพื้นที่การศึกษานำไปขยายผลให้เกิดการปฏิบัติ สู่โรงเรียนในสังกัดสพฐ.ที่มีความพร้อมในบริบทต่างๆกัน เช่นเดียวกับที่วัดพระบรมธาตุดอยผาส้ม ซึ่งเป็นต้นแบบและศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนที่อยู่รายรอบใน 10 ชุมชน หรือเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเชิงคุณธรรม ซึ่งรวมชุมชนที่มีศักยภาพหลากหลายเข้ามาเป็นเครือข่ายคุณธรรมกว่า 30 ชุมชน โดยได้รับการเสริมหนุนพัฒนาองค์ความรู้จากกิจวิจัยท้องถิ่นร่วมกับศูนย์คุณธรรม คือการดำเนินยุทธศาสตร์พัฒนาและเสริมความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายที่กระจายออกไปในทุกกลุ่มทุกภาคี ทั้งภาคการศึกษา ศาสนา ชุมชน ภาคราชการ ภาคธุรกิจ เป็นเครือข่ายคุณธรรมที่แตกต่อเติบโตกระจายออกในทุกทิศทาง ทุกปีจึงมีกระบวนการเชื่อมโยงทุกองค์กร ทุกเครือข่ายเข้ามาด้วยกัน สมัชชาคุณธรรม คือเวทีที่ภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศได้มาพบปะกันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2548 คือเวทีที่ทุกฝ่ายนำประสบการณ์การทำงานในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขณะเดียวกัน สมัชชาคุณธรรม คือกระบวนการระดมความรู้และความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมกันจับประเด็นสังเคราะห์ข้อเสนอเชิงนโยบายกำหนดเป็นวาระแห่งชาติในการขับเคลื่อนประเด็นคุณธรรมสู่สาธารณะ เมื่อเห็นร่วมกันว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่คุกคามสังคมไทยอย่างรุนแรง ปี 2554 22 เครือข่ายองค์กรภาคีจึงเปิดเวทีระดมความคิดครั้งใหญ่ ตกผลึกออกมาเป็นข้อตกลงความร่วมมือที่จะขับเคลื่อนให้ความซื่อตรงเป็นค่านิยมหลักของสังคมไทย นี่คือก้าวแรกของการยกร่างแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติขึ้น ในเวทีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ 5 มีการประกาศปฏิญญาคุณธรรม ขับเคลื่อนแผนซื่อตรงสู่สาธารณะ ภายใต้แนวคิดสร้างชาติโปร่งใส สร้างไทยซื่อตรง เกิดมติเอกฉันท์ทั้งที่ประชุมเห็นพ้องร่วมกันรับรองแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติ พุทธศักราช 2555 ถึง 2559 เป็นแผนหลักให้ภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ ย้อนกลับไปสู่เครือข่าย เกิดกิจกรรมและปฏิบัติการดีๆขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่นำแผนซื่อตรงไปต่อยอด ปรับใช้กับการบริหารองค์กรและงานจัดการทรัพยากร ขยายการมีส่วนร่วม เปิดโปร่งต่อการตรวจสอบของภาคประชาชน เกิดความตื่นตัว ชื่นชมยกย่องคนดีในชุมชน เกิดจิตสำนึกใหม่ที่ค่อยๆงอกงามขึ้น เพราะมีหลายมือรวมแรงช่วยการประคับประคองฟูมฟัก จนถึงทุกวันนี้มีการขับเคลื่อนแผนซื่อตรงอยู่ใน 7 กลุ่มเครือข่าย ด้วยความหวังว่านี่คือการลงทุนลงแรง ร่วมสร้างเหตุปัจจัยที่จะเอื้อให้เกิดฐานรากมั่นคง รองรับสังคมซื่อตรงโปร่งใสในวันพรุ่งนี้ จนถึงปัจจุบัน ศูนย์คุณธรรมมีงานวิจัยในด้านคุณธรรมจริยธรรมกว่า 224 ผลงาน ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ชุมชน องค์กรธุรกิจกว่า 129 องค์กร สนับสนุนและพัฒนาโครงการต้นแบบไปสู่ศูนย์เรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมกว่า 20 แห่ง และสร้างแหล่งเรียนรู้มุมคุณธรรมในห้องสมุดสาธารณะ วัด ชุมชน โรงเรียนและมหาวิทยาลัยกว่า 150 แห่ง คือบทบาทและภารกิจของศูนย์คุณธรรมสู่อนาคต ด้านแรกคือการเป็นคลังความรู้ด้านคุณธรรมของประเทศด้วยการวิจัย รวบรวม ถอดบทเรียน จัดการความรู้ เชื่อมโยงสู่การทำงานร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างเปิดกว้าง ใช้กระบวนการสมัชชาคุณธรรม เป็นเครื่องมือสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน และสร้างกระแสสังคม ผ่านการจัดการความรู้และสื่อสารสาธารณะในหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนที่หลากหลายในสังคมไทย คือภารกิจเพื่อเอื้อให้สังคมไทยขับเคลื่อนต่อไปด้วยพลังของคุณธรรมความดี หัวใจความสำเร็จจึงไม่ได้อยู่ที่องค์กรเล็กๆ ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์คุณธรรม แต่อยู่ที่ความเข้มแข็งของเครือข่ายและทุกคนทุกฝ่ายที่จะลุกขึ้นมาช่วยกันสร้างธรรมด้วยความเข้าใจและมุ่งมั่น เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ดีร่วมกัน คือสร้างสังคมคุณธรรมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เกื้อกูล แบ่งปัน เป็นธรรม และเป็นสุข ปี 2554 เป็นปีที่ศูนย์คุณธรรมเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน ก้าวสู่การเป็นองค์การมหาชน จัดรูปแบบการบริหารจัดการใหม่ เพิ่มความอิสระคล่องตัว เพื่อสานต่อภารกิจการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม บนฐานความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่จุดเริ่ม นับแต่ผลงานวิจัยคุณลักษณะและกระบวนการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมใน 10 ประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีศึกษาจากประเทศไต้หวัน เผยแพร่ออกสู่สาธารณะในปี 2548 ได้จุดประกายความคิดและก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงตามมาในหลายพื้นที่ของสังคมไทย เมื่อศูนย์คุณธรรมจัดกระบวนการเชิญชวนกลุ่มผู้นำทางสังคม ตั้งแต่ผู้บริหารจากภาครัฐและภาคเอกชน นักการศึกษา พระสงฆ์ ผู้นำชุมชน ผู้นำเยาวชน อาสาสมัครเพื่อสังคมและสื่อมวลชน ไปเรียนรู้ดูงานที่มูลนิธิพุทธฉือจี้ จากนั้นหลายคนจากหลายองค์กรเริ่มนำแนวคิดการนำพุทธธรรมมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสังคมมาปรับใช้ ผ่านการทำงานจิตอาสาในรูปแบบต่างๆ เกิดเป็นนวัตกรรมด้านคุณธรรมขึ้นมากมายในหลายพื้นที่ ทั้งกระบวนการจิตอาสาในองค์กร โรงเรียน โรงพยาบาล ชุมชน และกระบวนการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กและเยาวชน เกิดเครือข่ายคุณธรรมความดี แตกหน่อต่อขยาย และยิ่งเติบโตงอกงามยิ่งขึ้น เมื่อมีการสกัดองค์ความรู้ ถอดบทเรียนออกมาสร้างหลักสูตร พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมหลากหลาย นำกลับไปขยายวงการเรียนรู้ภายในเครือข่าย พร้อมไปกับสื่อสารเผยแพร่ออกสู่สาธารณะในวงกว้าง นี่คือตัวอย่างหนึ่งของกระบวนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ข้อแรกของศูนย์คุณธรรม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่เป็นแหล่งกลางในการพัฒนาความรู้และนวัตกรรมด้านคุณธรรม ศูนย์คุณธรรมจึงดำเนินยุทธศาสตร์2ด้าน ซึ่งเชื่อมโยงและสนับสนุนซึ่งกันและกัน คือการจัดการความรู้เชิงคุณธรรมแบบครบวงจร เริ่มยุทธศาสตร์แรกด้วยการวิจัย รวบรวม สกัดเอาองค์ความรู้แจ้งชัดจากตัวอย่างความสำเร็จ แล้วนำไปขับเคลื่อนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันท่ามกลางการปฏิบัติขึ้นในเครือข่าย ตามยุทธศาสตร์ที่2เกิดบทเรียนเกิดนวัตกรรมใหม่ ยกระดับขึ้นพร้อมกับความมั่นคงเข้มแข็งของเครือข่าย เป็นทุนเป็นฐานรองรับการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมคุณธรรม แผ่ขยายก้าวหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ที่โรงเรียนบางมูลนาก ศูนย์คุณธรรมสนับสนุนให้เกิดกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ โดยนำหลักสูตรพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมมาเป็นแก่นแกน สร้างการเรียนรู้ร่วมกันของทุกฝ่าย ทั้งเด็ก คณะครู ผู้บริหารและชุมชน เกิดความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนโรงเรียนที่นักเรียนมีปัญหาเชิงพฤติกรรม กลายเป็นโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมต้นแบบ และยกระดับขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายผลการเรียนรู้ออกไปสู่เครือข่าย คือบางมูลนากโมเดล หนึ่งในนวัตกรรมหลากหลาย ซึ่งศูนย์คุณธรรมได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ 19 เขตพื้นที่การศึกษานำไปขยายผลให้เกิดการปฏิบัติ สู่โรงเรียนในสังกัดสพฐ.ที่มีความพร้อมในบริบทต่างๆกัน เช่นเดียวกับที่วัดพระบรมธาตุดอยผาส้ม ซึ่งเป็นต้นแบบและศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนที่อยู่รายรอบใน 10 ชุมชน หรือเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเชิงคุณธรรม ซึ่งรวมชุมชนที่มีศักยภาพหลากหลาย เข้ามาเป็นเครือข่ายคุณธรรมกว่า 30 ชุมชน โดยได้รับการเสริมหนุนพัฒนาองค์ความรู้จากกิจวิจัยท้องถิ่นร่วมกับศูนย์คุณธรรม คือการดำเนินยุทธศาสตร์พัฒนาและเสริมความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายที่กระจายออกไปในทุกกลุ่ม ทุกภาคี ทั้งภาคการศึกษา ศาสนา ชุมชน ภาคราชการ ภาคธุรกิจ เป็นเครือข่ายคุณธรรมที่แตกต่อเติบโตกระจายออกในทุกทิศทาง ทุกปีจึงมีกระบวนการเชื่อมโยงทุกองค์กร ทุกเครือข่ายเข้ามาด้วยกัน สมัชชาคุณธรรม คือเวทีที่ภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศได้มาพบปะกันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2548 คือเวทีที่ทุกฝ่ายนำประสบการณ์การทำงานในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขณะเดียวกัน สมัชชาคุณธรรม คือกระบวนการระดมความรู้และความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมกันจับประเด็นสังเคราะห์ข้อเสนอเชิงนโยบายกำหนดเป็นวาระแห่งชาติในการขับเคลื่อนประเด็นคุณธรรมสู่สาธารณะ เมื่อเห็นร่วมกันว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันกำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่คุกคามสังคมไทยอย่างรุนแรง ปี 2554 22 เครือข่ายองค์กรภาคีจึงเปิดเวทีระดมความคิดครั้งใหญ่ ตกผลึกออกมาเป็นข้อตกลงความร่วมมือที่จะขับเคลื่อนให้ความซื่อตรงเป็นค่านิยมหลักของสังคมไทย นี่คือก้าวแรกของการยกร่างแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติขึ้น ในเวทีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ 5 มีการประกาศปฏิญญาคุณธรรม ขับเคลื่อนแผนซื่อตรงสู่สาธารณะ ภายใต้แนวคิดสร้างชาติโปร่งใส สร้างไทยซื่อตรง เกิดมติเอกฉันท์ทั้งที่ประชุมเห็นพ้องร่วมกันรับรองแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติ พุทธศักราช 2555 ถึง 2559 เป็นแผนหลักให้ภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ ย้อนกลับไปสู่เครือข่าย เกิดกิจกรรมและปฏิบัติการดีๆขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่นำแผนซื่อตรงไปต่อยอด ปรับใช้กับการบริหารองค์กรและงานจัดการทรัพยากร ขยายการมีส่วนร่วม เปิดโปร่งต่อการตรวจสอบของภาคประชาชน เกิดความตื่นตัว ชื่นชมยกย่องคนดีในชุมชน เกิดจิตสำนึกใหม่ที่ค่อยๆงอกงามขึ้น เพราะมีหลายมือรวมแรงช่วยการประคับประคองฟูมฟัก จนถึงทุกวันนี้มีการขับเคลื่อนแผนซื่อตรงอยู่ใน 7 กลุ่มเครือข่าย ด้วยความหวังว่านี่คือการลงทุนลงแรง ร่วมสร้างเหตุปัจจัยที่จะเอื้อให้เกิดฐานรากมั่นคง รองรับสังคมซื่อตรงโปร่งใสในวันพรุ่งนี้ จนถึงปัจจุบัน ศูนย์คุณธรรมมีงานวิจัยในด้านคุณธรรมจริยธรรมกว่า 224 ผลงาน ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ชุมชน องค์กรธุรกิจกว่า 129 องค์กร สนับสนุนและพัฒนาโครงการต้นแบบไปสู่ศูนย์เรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมกว่า 20 แห่ง และสร้างแหล่งเรียนรู้มุมคุณธรรมในห้องสมุดสาธารณะ วัด ชุมชน โรงเรียนและมหาวิทยาลัยกว่า 150 แห่ง คือบทบาทและภารกิจของศูนย์คุณธรรม สู่อนาคต ด้านแรกคือการเป็นคลังความรู้ด้านคุณธรรมของประเทศ ด้วยการวิจัย รวบรวม ถอดบทเรียน จัดการความรู้ เชื่อมโยงสู่การทำงานร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างเปิดกว้าง ใช้กระบวนการสมัชชาคุณธรรม เป็นเครื่องมือสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน และสร้างกระแสสังคม ผ่านการจัดการความรู้และสื่อสารสาธารณะในหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนที่หลากหลายในสังคมไทย คือภารกิจเพื่อเอื้อให้สังคมไทยขับเคลื่อนต่อไปด้วยพลังของคุณธรรมความดี หัวใจความสำเร็จจึงไม่ได้อยู่ที่องค์กรเล็กๆ ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์คุณธรรม แต่อยู่ที่ความเข้มแข็งของเครือข่ายและทุกคนทุกฝ่ายที่จะลุกขึ้นมาช่วยกันสร้างธรรมด้วยความเข้าใจและมุ่งมั่น เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ดีร่วมกัน คือสร้างสังคมคุณธรรมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เกื้อกูล แบ่งปัน เป็นธรรม และเป็นสุข